ครับนะอ่าสวัสดีครับวันนี้นะเราอ่าได้มีโอกาสรู้จักผู้นำท่านหนึ่งนะที่อยู่จังหวัดอ่าระยอง แล้วในเรื่องของอามีโรคประจำตัวหลายโรคเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับนะอาแตงเลยละกันนะครับ ว่ามีโรคอะไรบ้างนะก่อนอื่นก็อ่าอาแตงสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับนะอาแตงแนะนำตัวเองนิดนึงว่าชื่ออะไร
ฉันชื่อแตงอ่อนธรรมาสค่ะ อาชีพกรีดยางค่ะ
ครับอาแตงอยู่จังหวัดอะไรครับ
แท้จริงอยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับชัยภูมิปัจจุบันนี้อยู่ที่
ระยองค่ะ
ระยองเนาะ
ค่ะ
ครับนะอ่าอาแตงเอ่อที่คุยกับแตงคือแตงมีโรคประจำตัวทั้งหมดกี่โรคนะ
ก็ห้าโรคค่ะ
ห้าโรคโรคที่หนึ่ง
ค่ะ โรคที่หนึ่งคือความดันค่ะ
ครับ
โรคที่สองก็โรคหัวใจ
ครับ
ที่สามก็ไทรอยด์ค่ะ
ครับ
โรคที่สี่ก็ปวดเข่าค่ะ กระดูกไขข้อเสื่อม
อืม
โรคที่ห้าก็ซีสต์ค่ะ
ครับโอ้มีหลายโรคเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ครับทีนี้ทราบข่าวว่าแตงเป็นถึงขนาดเดินไม่ได้เลยทีเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เกิดอุบัติเหตุก็สองครั้งค่ะ
อืม อืมเป็นเป็นมานานแล้วยังที่ว่ามีห้าโรคเนี่ย
ห้าโรคก็ผ่านมาก็สักประมาณห้าหกปีแล้ว
ประมาณห้าหกปี
ค่ะ นอนนอนมาก็หกปี แล้วหลังจากนั้นมาก็มาทานยาโสมตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เดินได้
อืม
ทำงานได้ เพิ่งทานไปสักครึ่งขวดกระทิงแดงค่ะ ก็รู้ผลค่ะว่า
เอาแบ่งแบ่งใส่ขวดเล็กก็เหรอ
ค่ะ เพราะว่า
ทำไมถึงแบ่งใส่ขวดเล็ก
ทำไม เพราะว่าพี่หนูคนที่มาแนะนำดิฉันทานยานะคะท่านแบ่งมาให้เพราะว่าไม่มีตังค์ค่ะ
อืม อืมอ๋อไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อค่ะ
อ๋อไม่มีตังค์ อ๋อลองไปทานดูก่อนเอาแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะพอพอทานก็ลุกได้เดินได้ค่ะ หลังจากที่เดินไม่ได้ค่ะ ก็ลุกได้เดินได้ก็ไปทำงานก็เอามาสมัครค่ะ เปิดใจเลยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าพอหลังจากทานดีแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไปทำงานเก็บตังค์มาได้แล้วก็สมัครเป็นสมาชิก
ค่ะ เก็บตังค์มาได้ก็สมัครเลยค่ะ
แล้วก็เลยซื้อชุดหนึ่งเลย
ค่ะ
อ๋ออาแตงทานนานประมาณเท่าไหร่ที่รู้ว่าตัวเองดีขึ้นเนี่ยที่ว่าครึ่งขวดกระทิงแดงอืม
แรกก็เดินไม่ได้ลุกไม่ได้ ขนาดไปห้องน้ำยังคลานไป
โอ้ขนาดนั้นเลยไปห้องน้ำต้องคลานเลยนะ
ค่ะ คลานค่ะ
ที่ว่าก่อนทานโสมมานะโอ้ขนาดนั้นเลยเป็นมากเนาะ
ค่ะ ค่ะพอทานโสมแล้วก็รู้ผลเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันสะสมโรคมานานทานโสมค่ะ
อืม
พอทานปุ๊บหนึ่งวันก็เดินได้เลยค่ะ
อืมแล้วแตงทานยังไงวิธีทานทานยังไง
วิธีทานก็ครึ่งฝา
ครึ่งฝา
สามวันแรกค่ะ ครึ่งฝา
สามวันแรกครึ่งฝา
ค่ะ
อ๋อแล้ว
พอต่อมาก็พอสมัครแล้วก็เช้าฝาเย็นฝา
อืมอืมครับอันนี้แตงทานโสมมาทั้งหมดเนี่ยจำได้ไหมครับว่าอ่ากี่ปีแล้ว
ทานโสมมาเหรอคะ
ครับ
ทีแรกก็ทานทานมาก็ สามปีค่ะ
สามปีโอ้ตอนนี้ก็คือที่ถือเนี่ยพอลีน่าเคดีโสมโกแล้วก็แองเจล่านี่ทานทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ทานทั้งหมดแล้วค่ะ
อืมเอาถึงความประทับใจของอ่าพี่แดงอ่อนนะ
ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์โสมนะครับเนี่ยดียังไงบ้างที่ความประทับใจกับตัวเองครับ
ค่ะ ประทับใจคือว่าโสมดีมากค่ะ
ครับ
ให้ชีวิตใหม่กับดิฉันค่ะ
อืม
เพราะว่าก่อนนั้นก็เหมือนตายแล้วค่ะ
อืม
แล้วพอมารู้จักทานยาแล้วก็สุขภาพดี
อืม
ก็เหมือนได้ชีวิตใหม่อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับและอาการที่ว่าห้าโรคที่เป็นอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หายหมดแล้วค่ะ
หายหมดเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้มีโรคอะไรบ้างนะ
โรคความดันโรคหัวใจ
ความดัน
โรคไทรอยด์ แล้วก็ปวดเข่า ซีสต์
โอ้เป็นซีสต์ซีสต์ซีสต์ที่ช่องคลอดด้วยใช่ไหม
ค่ะแล้วก็อุบัติเหตุ ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็ประสบอุบัติเหตุด้วย
ค่ะ อุบัติเหตุก็สองครั้งค่ะ
ครับ อืมคือทานมาต่อเนื่องเลยทุกวันนี้
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ทานค่ะ ทานทุกวันค่ะ
อืม
ทานทั้งครอบครัว
ครับแล้วตอนนี้อาแตงเอ่อมาทำธุรกิจกับเราด้วยไหมเนี่ย
ทำค่ะ
อืมเยี่ยมเลย
ทำค่ะ
ครับแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอ่าที่ท่านมาดูวิดีโอหรือว่าที่เราคุยกันในวันนี้นะถ้าเกิดเขายังไม่เชื่อมั่นว่าสินค้าเราดียังไงจะกินดีหรือไม่ดีเนี่ยนะอาแตงจะให้ความเชื่อมั่นยังไงได้บ้าง
เชื่อมั่นค่ะ เพราะว่าทานแล้วดีค่ะ
อืม
ดีแล้วมีรายได้ด้วยค่ะ
อืมครับ
ชอบค่ะ ชอบงานนี้ค่ะ
อืม อืมครับเพราะตอนนี้อาแตงก็มาทำทางครอบครัวเลยใช่ไหมลูกๆด้วย
ทั้งครอบครัวค่ะ ลูกสาวก็เข้าหมดแล้วค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เอาแฟนมาหมดแล้วค่ะ แต่แฟนไม่ค่อยเชื่อ
อ๋อ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเนาะเออเรามุ่งมั่นครับ
ไม่เชื่อยังไงก็มาค่ะ ขนาดวันนี้มาน้ำท่วมตลอดทางก็มา
เข้ามาเออเยี่ยมเลย
ค่ะฝนตกออกจากบ้านฝนก็ตก
ครับนะวันนี้เรานั่งคุยกันที่ห้อง โอ พี พี ที่บริษัทนะวันนี้อาแตง
ค่ะ
มาด้วยเลยถือโอกาสที่ดีเลยนั่งคุยกันถึงความประทับใจของผลิตภัณฑ์ที่ขนานนามว่านะเป็นสมุนไพรหรือว่ายาเทวดาเนาะอาแตงเนาะครับ
ค่ะ ค่ะยาเทวดามากๆเลยค่ะ
อืมเยี่ยมเยี่ยมเลยนะงั้นก็ขอขอบคุณนะอาแตงนะครับมากไว้ในโอกาสนี้ว่าเราหนึ่งอาแตงทำธุรกิจกับเราด้วยนะครับเป็นผู้นำของเราด้วยที่อยู่ชลบุรีหรือว่าระยองนะครับขอบคุณนะอาแตงนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ